ในทุกๆด้านเฮ้ เบิกบานงานสำเร็จเบิกบานกันก่อนยะฮูยะฮูเฮ้ มาค่ะ คลิปสั้นสั่นสะเทือน ก็ดีไปหมดชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดไปทุกอย่างเราคนโชคดีไม่เดินลงทางและความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีทำถูกวิธีแบบมี อี คิว ละง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วยเฮ้ ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจอะมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเองเฮ้ ชีวิตสุดปังอะไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดเฮ้สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอ่ะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรงแล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา ขออนุญาตแชร์ตัวเองไปด้วยสักครู่เดียว คลิปสั้นสั่นสะเทือนนะคะมาแบบว่าสปูสปาร์ตนะคะมาแบ่งปันนึกขึ้นได้ก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนเลยเฮ้ขออนุญาตแชร์ตัวเองก่อนเบิกบานกันก่อน อยากให้พลังงานด้านดีนะคะซึมซับเข้าไปในสมองสุดอัจฉริยะของเรานะคะแบบสปูสปาร์ตเราต้องเบิกบานค่ะ ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยอย่ามัวอมทุกข์อมโศกอมโรคอมภัยค่ะทุกคนค่ะลุกขึ้นมาเบิกบานเฮ้ เบิกบานใจอะมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเองเฮ้ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังอะ คนกำลังเฮง ดีไปหมดเฮ้สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอ่ะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรงสวัสดีคุณจิดาภานะคะใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้ค่ะจบเพลงนี้เริ่มกันเลยค่ะ ชีวิตสุดปังอ่ะไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง ดีไปหมดเออสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอ่ะเดี๋ยวใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา เฮ้ แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา แชร์ตัวเองไม่ได้แล้ว พี่ม้าบอกว่ารัวเกินไปแม่โอเคค่ะพี่ม้าค่ะกราบขอบพระคุณพี่ม้าค่ะ <laughs> สุดยอดอีหลี จบเพลงนี้เริ่มกันเลยดีกว่านะคะโอเคนะคะกราบขอบพระคุณนะคะเพลงของครูใหญ่ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้สวัสดีคุณจุลาวันใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะเออนะคะกราบสวัสดีพี่น้องปองปายนะคะเจอเจอกันอีกแล้วกับโค้ชขวัญขวัญใจผู้มั่งคั่งเหลือเฟือสาวอีสานพัดทินสาวมหาสารคามพี่น้องสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแชร์มาแบ่งปันนะคะในหัวข้อชีวิตของเราเป็นผู้เลือกเออเรามีสิทธิ์เลือกค่ะเราเป็นผู้เลือกเราไม่ใช่ผู้ถูกเลือกเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ใครได้เจอคลิปคลิปนี้ไลฟ์นี้คุณโคตรของโคตรโชคดีค่ะเพราะว่าอะไรคะ จากอดีตค่ะอดีตขวัญใจนะคะที่เป็นนะคะคนที่อมทุกข์อมโศกอมโรคอมภัยอมเสนียดจันไรมาทั้งชีวิตค่ะไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้เลยเพราะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเพราะเราไม่รู้ว่าเฮ้ยชีวิตกูกูสามารถลุกขึ้นมาเสกมาสร้างลุกขึ้นมามีความสุขได้ด้วยตัวเองหรอชีวิตของฉันมัวแต่แคร์คนอื่นแคร์คำพูดคำดูถูกนินทาว่าร้ายแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากกว่าแคร์ความรู้สึกของตัวเองค่ะเออนอนจมกองบ่อน้ำตานอนร้องห่มร้องไห้ค่ะไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองลุกขึ้นมามีความสุขเบิกบานได้แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะขวัญอยากจะมาแชร์มาแบ่งปันสำหรับใครก็ตามนะคะที่ได้เจอขวัญวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่อยากจะมีความสุขจริงๆในชีวิตสักทีคุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่อยากจะลุกขึ้นมาค่ะมีความสุขเบิกบานในหัวใจได้จริงๆสักทีคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่ไม่อยากจะสนใจใครแล้วกูไม่อยากจะเอาคำคนอื่นมาใส่ใจกูอีกแล้วกูอยากจะมีความสุขแต่กูมัวแต่เกรงใจเกรงใจคนนั้นคนนี้เดี๋ยวเขามาว่ากูมีความสุขเกินหน้าเกินตาเกรงใจคนอื่นนะคะขวัญเคยเป็นแบบนี้มาก่อน แต่เมื่อขวัญได้ล่วงรู้ความลับได้มาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะต้องกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์นะคะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้บอสครูพี่ตุ้มนะคะเจ้าของแบรนด์แชมพูสมุนไพร โฟร์ วาย แอล ของเราแล้วก็ต้องขอบคุณตัวเองค่ะขอบคุณตัวเองที่อนุญาตตัวเองให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองค่ะในวันที่นะคะขวัญเป็นคนที่ทำงานประจำมาเกือบยี่สิบปีนะคะชีวิตนะคะเน่าหนอนอมทุกข์อมโศกชีวิตไม่เคยลุกขึ้นมามีความสุขได้ด้วยหัวใจจริงๆนะคะถ้าใครเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นญาติพี่น้องก็จะรู้ว่าชีวิตของมึงนี่นะมึงเจอไม่รู้อะไรหาเหวเข้ามานะคะเมื่อเราเจอปัญหาอุปสรรคนะคะเราเหมือนเอามีดมาทิ่มแทงหัวใจตัวเองบอกเจ้าของว่าโอ้ ชีวิตของกูพี่น้องเออมันสิมีแต่เวรกรรมเออเกิดมาใช้เวรใช้กรรมเกิดมารับใช้เวรรับใช้กรรมค่ะแต่เราไม่รู้ไงเราได้ยินแต่คนอื่นเขาพูดว่าเฮ้ยเราเกิดมาทำไมชีวิตเราเกิดมาทำไมเกิดมาใส่เวรใส่กรรมเออเขากับบ่เคยหูเนาะพี่น้องนะบ่ฮู้ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วแต่วันนี้เรารู้แล้วไง กรรมเออกรรมคือชีวิตของเรามันอยู่ในกำมือของเราพี่น้องชีวิตของเรามันอยู่ในกำมือของเราวันนี้ถ้าเราเลือกว่าเฮ้ยกรรมนี้มันคือกรรมดีฉันจะสร้างกรรมดีต่อไปฉันจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันต่อไปเพราะว่าฉันรู้แล้วว่าวันนี้ฉันคือผู้เลือกฉันไม่ใช่ผู้ถูกเลือกค่ะสำหรับใครก็ตามนะคะที่มีปัญหาแบบนี้หรือว่ามีความคิดแบบนี้ขอให้คุณรู้ไว้ว่า วันนี้เราสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของเราได้ลุกขึ้นมามีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะเมื่อก่อนนะคะขวัญเป็นคนที่โอ้ยจังสั่นซะเนาะจังสี่ซะเนาะนะคะกลัวว่าเรื่องราวกลัวว่าสิ่งที่เราไม่ปรารถนามันจะเกิดขึ้นแต่เราไม่รู้ว่าในขณะที่เรากำลังคิดเหตุการณ์สถานการณ์ ขึ้นไปแล้วว่าเฮ้ยกลัวกลัวมันจะเกิดขึ้นและในที่สุดนะคะมันก็เกิดขึ้นเพราะว่าเรากำลังสั่งนะคะใครที่มาใหม่นะคะไม่เข้าใจว่าขวัญพูดเรื่องอะไรค่ะขวัญยินดีแชร์แบ่งปันนะคะคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ขวัญยินดีแบ่งปันค่ะเออภาพยนตร์ The Secret นะคะหรือว่าคุณนะคะไป search ดูใน YouTube ได้เลยนะคะคุณไปฟังแล้วคุณจะเข้าใจว่าขวัญกำลังพูดถึงอะไรค่ะเมื่อก่อนที่เราอมทุกข์อมโศกเพราะเราคิดถึงแต่เรื่อง โศกเศร้าอาดูรฟังแต่เรื่องราวข่าวลบๆค่ะแล้วชีวิตของเรามันก็จะเป็นแบบที่เราคิดชีวิตของเรามันจะเป็นแบบที่เรารู้สึกค่ะแบบที่เราคิดพร่ำเพ้อพรรณนาค่ะจึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมชีวิตของขวัญมันวนลูปอยู่แต่กับความทุกข์โศกเศร้าแบบนี้เมื่อขวัญตื่นรู้แล้วขวัญอนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยนชีวิตขวัญลุกขึ้นมาค่ะมีความสุขลุกขึ้นมาเฮ้ยเรียนรู้พัฒนาตัวเองครูเขาสอนอะไร เดย์หนึ่งครูสิตาสอนให้ขอโทษร่างกายขอบคุณร่างกายนะคะเขาขอโทษสอนให้เราขอโทษทุกสรรพสิ่งแล้วก็ขอบคุณทุกสรรพสิ่งค่ะเราเริ่มมีความสุขด้วยหัวใจมากขึ้นแล้วเราก็เรียนรู้ตามเพจ ยิ่งมาได้อยู่ในแบรนด์แชมพูสมุนไพร โฟร์ วาย แอล นะคะวันนี้เรานะคะจะมีโครงการนะคะยกพลขึ้นบกสองวันนี้ คน เราเจอบททดสอบมาเยอะมากทั้งคำว่าทั้งนู่นนี่นั่นติฉินนินทาเยอะแยะมากมายแต่เราต้องหัวใจของเรามันต้องเข้มแข็งเราต้องก้าวข้ามผ่านเหตุการณ์สถานการณ์นี้มันไปให้ได้เพราะเมื่อไหร่ที่เราเจอปัญหาอุปสรรคความท้าทายเข้ามาค่ะนั่นแหละจะเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งที่จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลือกแล้วอ่ะที่เราจะเลือกเส้นทางแม่ค้าออนไลน์เราก็ต้องทำทุกๆวันค่ะทำงานให้มันสอดคล้อง ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นแม่ค้าออนไลน์แต่คุณไม่ยอมพัฒนาตัวเองค่ะคุณไม่ยอมที่จะเฮ้ยโพสต์ไม่ยอมที่จะโพสต์ไม่ยอมที่จะรีวิวไม่ยอมที่จะนำเสนอค่ะเท่ากับว่าคุณไม่ได้เลือกเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราเป็นผู้เลือกเราไม่ใช่ผู้ถูกเลือกอย่าให้คำของใครมาตัดสินเราอย่าให้คำดูถูกนินทาหรือว่าใครข้างนอกนะคะที่ไม่ใช่ตัวเรามาตัดสินแทนเราว่าวันนี้มึงจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ไม่ได้วันนี้มึงจะโพสต์ขายไม่ได้วันนี้มึงห้ามโพสต์ค่ะใครก็ตามค่ะใครหน้าไหนก็ตามเขาไม่มีสิทธิ์ค่ะที่จะมาว่าเราเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินใจแทนเราได้เราคนเดียวเท่านั้นที่จะตัดสินใจแล้วก็ก้าวข้ามผ่านทุกบททดสอบทุกปัญหาทุกอุปสรรคไปให้ได้ค่ะเพราะว่าไม่มีใครค่ะสำเร็จมาตั้งแต่เกิดไม่มีใคร ตั้งใจจะขายออนไลน์แล้วมันจะบูมเลยตั้งแต่วันแรกเพราะฉะนั้นคุณต้อง ลุกขึ้นมาค่ะเลือกค่ะแล้วก็แลกค่ะแล้วก็ลุยค่ะเออนะคะเลือกแลกลุยในที่นี้ไม่ให้คุณเป็นลบล่าข้าวฟันไม่ให้เป็นด่ากับใครนะคะแต่ลุกขึ้นมาค่ะ ทำทุกวันให้มันมีความสุขทำทุกวันด้วยหัวใจทำทุกวันด้วยความสุขสนุกสนานเบิกบานค่ะรักในสิ่งที่ทำแล้วก็ทำในสิ่งที่รักค่ะไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตามแถะก็ตามถาฉันว่าก็ตามค่ะแต่คุณจงลุกขึ้นมาพิสูจน์ค่ะพิสูจน์ว่าสิ่งที่ฉันกำลังเลือกสิ่งที่ฉันกำลังจะทำฉันจะ